สวัสดีครับคุณผู้ชม ตำรับเก่าเล่าเรื่องในวันนี้ เราอยู่กันที่วัดสว่างอารมณ์ ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นิยมเดินทางมาขอพรกับองค์พระพุทธรูป และเทพเจ้าเทวดาฟ้าดิน ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดสว่างอารมณ์ โดยมีหลวงพ่อแป๊ะ หรือท่านพระครูยติธรรมนุยุต เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ ที่ชาวบ้านมักเรียกขานกันว่า หลวงพ่อรวย หรือหลวงพ่อแป๊ะ ซึ่งท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานและพระนักพัฒนาที่ชาวบ้านในย่านตำบลขุนแก้วให้ความเคารพนับถืออย่างมาก จนได้ชื่อว่าเป็นนักบุญแห่งลุ่มน้ำท่าจีน หรือแม่น้ำนครชัยศรีนั่นเองครับ ในอดีตจังหวัดนครปฐมเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการปลูกข้าว และมีนกบินมากินข้าวในทุ่งนาเป็นจำนวนมาก จึงเกิดเป็นเมนูโบราณที่มีชื่อว่าแกงปลาสับนก อีกหนึ่งเมนูที่กำลังจะถูกลืมเลือนไปจากวิถีคนไทย และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพายัพแสงแก้ว ครูภูมิปัญญาแห่งตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มาเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำเมนูแกงปลาสับนกกันครับ
แกงนี่หายไปแล้วค่ะ ที่แกงป่าวันนี้นะ หายไปแล้วกันนี้เราสูตรเก่าๆที่มาแกงนะสูตรเก่าค่ะสูตรโบราณก็มีใส่เครื่องเครื่องโบราณนะคะ มีข่ามีตะไคร้ ผิวมะกรูดกระชายหอมกระเทียมไม่ไม่เขาทำเป็นแต่เขาไม่ไม่ใส่ผักแบบนี้ค่ะเขาจะใส่ผักหมูผักเนื้อ แต่นี่ใช้ใช้ปลาค่ะ
ในอดีตเมนูนี้จะใช้นกเป็นวัตถุดิบหลัก แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นเนื้อปลาสับมาทดแทน ดังนั้นส่วนประกอบในวันนี้ของเมนูแกงปลาสับนก จึงใช้เนื้อปลานิลบดสับ พร้อมด้วยเครื่องพริกแกง และผักพื้นบ้านตามท้องถิ่นนั้นๆ
ดั้งเดิมมาก่อนเนี่ยมันจะมีนกใช่ไหมนี่นกไม่มีแล้วมันนกมันสาบสูญไปแล้วเราก็จะเอาปลาเอาปลามาสับมีผักบุ้งแล้วก็พริกแดงไอ้เรียกอะไรพริกพริกชี้ฟ้าน่ะพริกแดงอ่ะที่โรยข้างหน้านี่แล้วก็กระชายหั่น แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็กะเพรา พริกแกงป่าค่ะ
การทำแกงปลาสับนก วัตถุดิบเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือพริกแกงมีดังนี้ครับ พริกแห้งเม็ดใหญ่หนึ่งร้อยกรัม พริกขี้หนูแห้งเม็ดเล็กหนึ่งร้อยกรัม ข่าหนึ่งร้อยกรัม ตะไคร้หนึ่งร้อยกรัม ผิวมะกรูดหนึ่งร้อยกรัม กระเทียมหนึ่งร้อยกรัม หอมแดงหนึ่งร้อยกรัม โดยเราจะนำวัตถุดิบทั้งหมดมาตำให้ละเอียดนะครับ แล้วพักไว้ วัตถุดิบอีกส่วนนะครับสำหรับการทำแกงปลาสับนกมีดังนี้ครับปลานิลบดสับ สามพัน กรัม กะปิ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดฉีก สิบ ใบ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแดงสด หนึ่งร้อย กรัม กระชาย หนึ่งร้อย กรัม น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ ผักบุ้ง ห้าร้อย กรัม วิธีการทำแกงปลาสับนกไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดครับ เริ่มจากนำผักบุ้งมาซอยเป็นท่อนสั้นๆ เพื่อเตรียมไว้นะครับ นำเนื้อปลาที่บดสับแล้วมาต้มในน้ำให้สุก พอสุกแล้วเรามาตั้งกระทะใส่น้ำที่ต้มปลาและพริกแกงที่เราได้เตรียมไว้แล้วลงไป ผัดจนหอม ใส่เนื้อปลาลงไปผัดให้สุก ใส่ผักบุ้ง ใส่กระชาย พริกแดง ใบกระเพรา ใส่น้ำให้มีน้ำแกงขลุกขลิกนะครับ แล้วจึงปรุงรส ซึ่งจะมีรสเค็มเป็นเอกลักษณ์ของเมนูนี้ครับ
อยากจะรู้จักของนี่จะได้ไม่ไม่หายสาบสูญค่ะ
ครั้งหน้าเราจะพาไปเปิดตำรับกันที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดตำรับอาหารไทยโบราณ กับตำรับเก่าเล่าเรื่องกันนะครับ